ฮ่ามอีสยังรูเบียมาส่บอกกูยังรูหอใส่ภาษียังรู้คนนี้โอ้ยโอ้ยยังไม่เบียร

เฮเอานี <pec> ่ก <pid> ็มาเอ้าเอาไเอาเอบุกอย่าจีบมาจีบออเอ้าออเออเออเเอด